สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
บดขยี้บี้เข้าไป
วันนี้ก็กลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับนะ เพื่อนๆ FC จะได้นะชมช่างยันนะทุกๆวันนะครับนะ ไม่ติดงานราษฎร์งานหลวงตามที่เคยบอกนะครับ ได้ชมแน่นอน ถ้ามีงานเข้ามานะฮะงานเยอะก็ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดเอลเช่นเคยนะฮะจับคู่มาเจอกับคุณวิวัฒนานะครับ ผู้ที่มากับเรตติ้ง 1,640 นะครับ ช่างยันก็เป็นสีขาววันนี้นะฮะ ให้ชื่อเรื่องว่าบท ขยี้บี้เข้าไปนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ามันจะบดยังไงจะบี้จะขยี้กันยังไงนะฮะไปชมกันนะครับ วันนี้ช่างยันก็รูปทรงนะครับ เปิด ซ่อนรูปไปก่อนอ๋อเข้ามาม้าโยงซ้ายนะม้าโยงซ้ายเราไม่เล่นม้าโยงขวานะเล่นเป็นม้าเทียม นะเล่นเป็นม้าเทียมเข้าไป แต่ตรงนี้ก็เปิดเบี้ยด้านริมเข้าไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เขาก็เปิดเป็น ม้าโยงซ้ายมานะครับนะตอนนี้เราก็นะต้องระวังตัวเรื่องม้าโยงซ้ายนะครับ มันจะมีจุดอ่อนจุดแข็งอยู่เหมือนกันนะ แต่ตรงนี้ก็หุบเรือเข้ามานะ หวังโจมตีขุนตรงนี้นะจะบด ขยี้บี้อีกแล้วนะ <laughs> ยังไม่ถึงเวลา แต่นี้ก็กินตัดเข้าไปก่อนเลยนะครับนะ โอ้โหเอานอกกินในนะเพื่อนๆอย่าไปสนใจใส่ใจกันมากมายนะครับ ดูแท่นดูทางเห็นไหมครับนี่ เอาม้าขึ้นไปยืนถูกไหมเนี่ย <laughs> เอาว่ากันไปครับเพื่อนๆนะไม่ต้องนะนี่ที่ผมโดดม้าไปเนี่ยผมจะอาจจะสลับม้าไปข้างริมกระดานนะแล้วไปยืนนี่นะครับ ตรงนี้ก็พยายามเปิดตรงกลางเข้าไปเขาได้สูงมานะครับ ได้สูงมาแล้วก็นะ หมากรุกสมัยใหม่นะครับนะเบี้ยก็โอเคอยู่อย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าตำแหน่งทางนะครับเห็นไหมครับนะ ของเราเป็นทาง อะไรเขาเรียกอะไร ทางลาดยางนะครับนะซูเปอร์ไฮเวย์เลยอย่างดีเลย โอ้โหก็เปิดตรงนี้เช็คตรงนี้นะด้านซ้ายไม่มีอะไรเอาเม็ดเลื้อยเข้าไปนะฮะทางเม็ดโอ้โหเม็ดแทงโคนแทงม้านะครับ ยังไปแทงไม่ได้นะเขากินสองนะเขาหนีม้าไปก่อนนะหนีม้าไปก่อนก็เสริมเข้าไปดิครับนะ ต้องเสริมโคนเข้าไปก่อนอีกหนึ่งตัว ดีไหมครับเพื่อนๆนะต้องอย่างนั้นแหละไปนะโหทางนะทางไปเป็นช่อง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 เลย โอ้ก็ใช้โคนขึ้นมากันนะครับ แม่เม็ดเรายังแทงโคนไม่ได้นะครับ เพราะว่าม้าเขายืนอยู่ <laughs> แต่มายืนอยู่ไม่อยู่นะโดนแทงแน่นะแต่นี้ก็กินตัดเข้าไปนะเบี้ยตรงนี้มันค้ำสูงนี่แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะเอาเรือมาอีกหนึ่งลำดีไหมเอามาโจมตีตรงขุนโอ้โหเขาเลื้อยคนเข้ามาซะแล้ว มาไม่สนใจนะครับ เอาเปิดไม่ออกนะครับเปิดไม่ออกเปิดนี่ผมแทงนะ แต่นี้ก็ เขาใช้ขุนเข้ามาผมก็เปิดเม็ดเข้าไปเลยนะครับนะหวังโจมตีขุนแล้วนะ เขากินไม้สองนะฮะโอ้เขายัดโขนเข้ามาอีกแล้ว ยัดโขนเข้ามาเราก็เอา มาตีลุกเข้าไปก่อนหนึ่งทีนะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่ถามไถ่ตีไปก่อนนะครับวันนี้นะฮะ ตีลุกแล้วขุนก็เด้งไปนะเอาก็ ม้าไปอีกนะโอ้โหม้าไปยืนกันนะฮะม้าไปยืนแท่นนะครับยืนแท่นไม่มีอะไรมาทิ่มม้าเราได้ด้วยนะฮะตรงณตอนนี้นะณตรงนี้นะครับเรือก็จะออกไม่ได้ เขามาอีกแล้วนะมาอีกแล้วเราจะทำยังไงดี ทำท่าทำทาง จะซ้อนเรือดีไหมนะเพื่อนๆนะครับแต่ขุนก็อยู่ตากดนะขุนเราก็อยู่ตากด จะเอาอย่างไรดี แต้มนี้จะซ้อนเรือนะ ดีไหมครับนะ เอาเสือซ้อนเรือหรือจะกินสอง นะเราจะเข้าไปบดขยี้บี้นะให้หนักๆกินสองเข้าไปเลยนะครับโอ้โหก็เข้าไปโอ้ยกินเข้าไปแล้วหมาเข้าไปอีกตัวหนึ่งเอาก็กินมาก็กินเข้าไปอีกเอานะหวังโจมตีหน้าขุนนะครับ ขุนเขาจะอยู่ไม่ได้นะ ขุนเขา อยู่โดดเดียวนะครับมีองครักษ์นะม้าก็เดินไม่ออกนะครับม้ากินสองโอ้โหเดินลำบากนะครับเรือก็ออกไม่ได้แต่ตรงนี้เขากินตัดเข้ามาผมก็กินตัดออกไปใช้โคนกินเข้าไปเอาโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โหนะฮะ ทุกอย่างทุกตัวนะมุ่งโจมตีไปที่ขุนเอาเขาต่อมานะครับเพื่อนๆนะ เขาต่อมาแต้มนี้เราจะทำยังไงนะ เอามากิน ม้ากิน ม้าไม่ดีนะตีลุกเข้าไปอีกทีให้เด้งไปอีกโอ้โหสองตัวนะขุนโอ้โหขุนเด้งไปแล้วเจอม้าสองตัวนะฮะ แต่ตรงนี้นะก็เด้งไปแล้วโอ้โหม้ายืนอย่างสวยงามนะครับ แต่ขุนก็อยู่ตากดนะครับ จะหลบก่อนไหมนะ ขุนอยู่ตากบจะหลบก่อนไหมหลบไปก่อนเลยโอ้โห เสียจังหวะเสียที่ไป ที่เดินนะ เอาแต้มนี้เขามากินม้าเราเข้าแล้วนะ โอ้โหนะฮะเพื่อนๆเขากินม้าแล้วแต้มนี้หยุดชะงักเลยครับก็ตีลุกเข้าไปแต้มนี้นะโอ้โหเขาใช้เรือกินไหมใช้เรือกินม้าก็ กินโคนเข้าไป โอ้โห นะกินโคนเข้าไป แต้มตรงนี้เดี๋ยวแทงลงแทงเรืออีกสอนเรือเอา มาจับโคนอีกแล้วนะครับโอ้จับโคนเรา โคนเราจะอยู่ได้ไหม โคนดันหน้าหรือจะถอยหลังดีนะครับนะ โอ้มีแต้มลอยเอาเม็ดลอยลุกก็ดีนะเม็ดลอยลุกเม็ดลอยลุกเขาก็ติดเรือเขาอีกนะเราก็ทำอะไรไม่ค่อยไม่ได้เนาะ เอามาผูกก่อนดีกว่าเอาเรือมาผูกก่อนดีกว่านะ เขา เอามากินเราก็เอาเรือกินเขาโคนขึ้นมาแทงไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะเขาแทงเราไม่ได้แน่นอนนะแต้มนี้ นะ บทขยี้บี้เข้าไปนะเขาเหลือพื้นที่ได้น้อยนะครับนะ ขุนก็แหม ขุนพลเราก็น้อยลงทุกทีทุกทีโอ้โหเขาระเบิดเบี้ยแต้มนี้นะหวัง จะกินให้กระจายกันไปนะหน้าขุนเรา ตรงนี้ผมก็ มีไอเดียอะไรดีนะต้องใส่เข้าไปนะใส่เข้าไปเยอะๆนะฮะ แต้มนี้ เอาม้ากินดีไหมม้ากินโคนดีไหมหรือแทงนี่ เอาเบี้ยแทง เบี้ยกินเอาเบี้ยกินครับนะเบี้ยกินก็กินครับโอ้โห นะ กินให้ปลดภาระไว้ก่อนนะเอาไว้เบี้ยไว้เป็นกำบังหน้าบ้านเรานะตรงนี้เราก็มาตัดสินใจใหม่อีกทีนึง เรือตรงนี้นะเบี้ยขาดเอาสกรูออกมากินดีไหม สกรูมากินเบี้ยดีตรงนี้ แต่นี้ก็ยังไม่กินนะเบี้ยยังไม่กินกินเรือก่อนแทงเรือเข้าไปอีกหนึ่งที แทงเรือเข้าไปเรือกลับไปแล้วนะ ก็เอาเบี้ยเสริมเข้าไปอีกขุนจะได้เหลือพื้นที่น้อยๆโอ้โห ของฟรีนะยังไม่ต้องรีบเอาเขาต่อนะต่อเรือเหรอต่อเรือก็ หงายลุกเข้าไป หงายลุกเข้าไปแต้มนี้ขึ้นมาอีกไหมโอ้คนขึ้นมานะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนะจะบุกเกินไปนะ จะเร่งเกินไปไหม สอนเรือเอาสอนเรือโคนขาดสิครับคุณพี่ อย่านะอย่าเดินเรือเดินไม่ได้ นะ อย่าเดินเรือนะครับนะช่างยัน เดี๋ยว ผิดนะ จับเรือไม่ได้นะครับเรือนะแต่นี้ต้อง โอ้อะไรเอา มาดีกว่านะฮะเอามาออกมาดีกว่านะเขาเรือกินเรากินลุกได้กินไหมอีกตัวหนึ่งเขาจะกล้ากินเราไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นนะ แต่ตรงนี้เดี๋ยว โอ้โคนขึ้นไปก็ไม่ค่อยเอาเขาพอได้นะโจมตีทั้งหน้าด้านหลังนะครับอีกตัวหนึ่งนะ พอมาเขาขาด โอ้เขาลอยเม็ดเข้ามาเลยนะครับอ่ะ เขาลอยเม็ดเข้ามานะ เราก็ เอาโคนขึ้นไปปั๊มอีกตัวดีไหมโคนขึ้นไปปั๊มต่อโคนนะฮะตำแหน่งซ้อนเรือ นะครับ ซ้อนเรือถ้าเขากินมาเราก็กินตำแหน่งซ้อนเรือนะเรือผูกเรืออีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็โจมตีมาได้ด้วย นะ กินเม็ด กินเม็ดกินเม็ดกินเม็ดดีไหมกินเม็ดม้าก็ขึ้นมานะม้าก็ขึ้นมา ตำแหน่งนี้ก็ ยังเปลี่ยนใจใหม่นะเปลี่ยนใจใหม่นะเห็นว่าโคนมันขาดอยู่นะให้เขากินเม็ดแต้มนี้เข้าไปเลยนะครับผมไม่กลัวนะครับเขาเอาเรือมากินลุกนะผมกินลุกได้อีกเหมือนกันฮะ โคนขึ้นอ้าวเขากินแต้มนี้ผมก็เอา ม้ากินโคนเข้าไปแล้วโอ้โหเขาพลาดหรือเปล่านะฮะ เขาพยายามปลดล็อกตรงนี้นะแต่ว่ามันยังปลดไม่ออกนะเบี้ยตรงริมก็กินเข้าไปครับเขากินเข้าไปแต่นี้ก็กินก็นะเขาปล่อยเรือก็กินเรือควบเข้าไปอีก เรือมาเรือกินเรือไม่เรือไม่กินนะเรือกินเรือไม่ได้ถ้าเรือกินเรือก็นะกินลุกกินม้าอีกหนึ่งตัว แต่ตรงนี้ก็ ไม่เห็นมีอะไรก็สกูกินเบี้ยเข้าไปอีกหนึ่งดอกหนึ่งตัวนะโอ้โห แถมตรงนี้ก็สองม้าสู้กับเรือนะม้าโคน เอา เขาจะมีตำแหน่งตีลุกไหม มีตำแหน่งตีลุกเราได้ก็เปิดนะฮะโจมตีนะฮะ ม้าโจม เรือโจมตีม้าแล้วก็โคนโจมตีม้าอีกหนึ่งตัวเหมือนกันโอ้โหตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ ก็ต้อง เป็นอันต้องจบกับเรือกับโคนนี่แหละครับนะ ทำอย่างไรดีนะครับคุณ วิวัฒนานะครับ คุณวิวัฒนาก็เดินดีนะครับโอ้โห ผู้ที่มีฝีมือนะตำแหน่งนี้เขา เอาม้า มาจับ โคนนะอ๋อกินแรกคนละตัวใช่ไหม กินแรกคนละตัวใช่ไหม แต่ดูแล้ว เรายังไม่เราเอาจังหวะก่อนนะครับหมากรุกก็แทงลุกเข้าไปนี่เอาจังหวะแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ นะ จังหวะทีเดินนะครับที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆนะบอก FC นะครับเห็นไหมฮะเป็นการจังหวะเป็นการสร้างทีเดินก็ตีลุกเข้าไปแล้วก็กินลุกเข้าไปอีกหนึ่งทีนะฮะ นะเขาจะไปแต้มไหนนะครับ นะจังหวะเราได้จังหวะทีเดินนะฮะเขามาติดเรือแล้วก็เอาเรือมาผูกโคนนะก็ เราก็ไม่ขาดแล้วนะครับนะ เอามาแต้มนี้เราก็เอามาเอาเรือแหมเอามาอีกแล้วเอาเรือมา ผูกโคนเข้าไว้โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้นะครับ เรามี เรือสองลำนี่ก็พยายามนะโคนอีกหนึ่งตัวพยายามเข้าไปนะโจมตีเขาให้ได้นะแต่นี้เขาก็พยายามผูกเม็ดเข้าไว้นะ ผูกเม็ดเข้าไว้ เราก็ เอา ตีรุกเข้าไปก่อนนะฮะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่ถามไทยนะตีเข้าไปก่อน เอาโขนเข้าไป นะโขนเข้าไปอีก จัดบี้ขุนเขาเข้าไป เม็ดเขาเข้ามานะเม็ดเข้ามาโคนเข้าไปปั๊มเข้าไปอีกหนึ่ง นะ เดี๋ยวเอาเรือไปตีรุกได้ไหม แบบนี้นะ ก็แทงเรือนะตีรุกเข้าไปอีกหนึ่ง เอา แบบนี้ก็ต้องสกูฉีกได้ไหม สกูฉีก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 เราโดนไล่นะฮะม้าต้องดูม้าด้วยม้าเขาตีเราได้ไหมนะสกูฉีกเข้าไปออกไปก่อนนะ หรือจะต่อโอ้เมื่อกี้ต่อก็สวยดีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะแต่ตรงนี้นะจะเอาแบบ ลุกจนเลยอ่ะจะเอาลุกจนเลยนะออกไปแบบนี้นะ ขุนอยู่ไม่ดีนะครับขุนอยู่ไม่ดีเอ้าเวลานะครับโอ้ไม่ก็นะครับเวลามาอีกแล้วนะครับเป็นนาทีระทึก นะอีกหนึ่งนาทีนะครับ1 นาทีสุดท้ายนะครับ จะทันไหมเอา ขุนมาติดเรือนะ แบบนี้ก็สกูฉีกออกไปอีกนะ หวังจะตี นะเขาใช้ เม็ดไปกันก็ตีรุกเข้าไป ขึ้นมานะขึ้นมาไหมก็ต้องขึ้นมานะครับขึ้นมาอย่างเดียวนะครับขึ้นมาก็ตีรุกกินอีกโอ้โหกินแล้วครับเม็ดนะ เขามี2ตัวนะมีเรือลำหนึ่งเราขายยาวกว่านะครับตีรุกเข้าไป เหลือ52นะครับเรากินเข้าไปอีกโอ้โห50 50หมาเข้ามาช่วยหมาเข้ามาช่วยเอาลำไหนลำไหนลำไหนครับพี่น้องกันไว้ด้วยโอ้ยต้องกันไว้นะเขาตีรุกนะต้องกันไว้ก่อน กันไว้ก่อน โอ้โห เอาหมามาจับนะหมามาจับก็กดหมาเข้าไปอีกหนึ่งดอกเอาหมามานี้เอาตีรุกกินหมาเข้าไปอีกหนึ่งโอ้เหลือ41โอ้โห ใจหายหมดเลยนะครับนะกูต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับนะแล้วก็มี FC ทางบ้านบอกว่าบางวันทำไมช่างยันพากไม่มันเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้พากให้มันมันสักวันหนึ่งนะครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย